ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 92 โจรขโมยแหวนมิติ เป็นถึงภูตวิญญาณระดับกลางยังถูกขโมยแหวนช่องมิติที่สวมอยู่บนมือไปได้ ไปหยุนเฟยจ้องมองมือขวาด้วยสายตาหน้าหวัดหวั่นชั่วครู่ก่อนจะตวัดสายตาหันไปมองรอบกาย ต้องเป็นชายคนเมื่อครู่ นี่แต่มันจึงขโมยไปได้ ไปหยุนเฟยหรี่ตามองหาในฝูงชน แต่ทำได้อย่างไร มันถอดแหวนช่องมิติออกไปโดยที่ข้าไม่รู้ตัวได้อย่างไร อีกอย่างมันเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น มันทำอย่างไร ดวงตาไปหยุนเฟยเริ่มค้นหาในหมู่ผู้คนภายในระยะ50 วา แต่ก็ไม่อาจหาคนที่เพิ่งชนใส่ตนเมื่อครู่พบ หลังจากการค้นหาไร้ผล ไปหยุนเฟยก็รู้สึกประหลาดใจ ขณะที่ละสายตาลงไปหยุนเฟยก็พลันฉุกคิดบางอย่างออกและอดไม่ได้ต้องแค่นหัวเราะเบาๆไฉนข้าจึงลืมไปได้ ด้วยสิ่งนั้นตราบใดที่มันยังไม่ออกจากเมืองเหยียนหลินไม่ว่าจะไปซ่อนตัวที่ใดข้าก็หาพบ เจ้าคิดหรือว่าข้าจะรังแกได้ง่าย จึงกล้าขโมยแหวนช่องมิติข้าไป ไปหยุนเฟยลูบคาง แต่มันรู้ได้อย่างไรว่าข้าสวมแหวนช่องมิติไว้ที่มือขวา หรือว่ามันติดตามข้าอยู่นานแล้ว ข้ากลับไม่พบเห็นมันไฉนข้าเผลอเรอปานนี้ หรือว่ามันจะมีวิชาบางอย่างที่ใช้อำพรางตนได้ อย่างแรกข้าต้องหามันให้พบและทวงแหวนช่องมิติก่อน ไปหยุนเฟยตกลงใจได้ก็ไม่ครุ่นคิดมากความมันหลับตาลงและเริ่มสัมผัสถึงบางอย่างขณะที่ยืนอยู่บนถนน หากเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณอื่นนี่อาจเป็นสถานการณ์อันยากลำบาก แต่กระนั้นสำหรับไปหยุนเฟยการหาตำแหน่งของแหวนช่องมิติของตนกลับง่ายดายยิ่งนั่นก็เพราะทวนเปลวอัคคีของมันอยู่ในแหวนนั้น ดังที่หงยินกล่าวปลอกแขนมีดเพลิงและทวนเปลวอัคคีเป็นวัตถุวิญญาณเฉพาะตัวของไปหยุนเฟยระหว่างตัวมันกับวัตถุวิญญาณทั้งสองเชื่อมโยงถึงกัน ดังนั้นไปหยุนเฟยจึงรับรู้ตำแหน่งของทวนเปลวอัคคีได้แม้จะอยู่ในแหวนช่องมิติก็ตาม ครู่ต่อมาไปหยุนเฟยจึงลืมตาขึ้นพร้อมกับเหยียดยิ้มที่ปาก ขณะหันร่างไปยังตรอกด้านซ้ายก็เริ่มวิ่งตะบึงโดยไม่ลังเล แม้ไปหยุนเฟยจะนับว่าเป็นตรอก แต่ความกว้างของตรอกยังกว้างเทียบเท่าถนนปกติถูกใช้เป็นทางตัดผ่านไปยังถนนอีกเส้นภายในตรอกคลาคล่ำไปด้วยผู้คนและแผงขายของ ขณะที่ไปตามทางด้วยสัญชาตญาณ ไปหยุนเฟยที่เดินอย่างรวดเร็วก็พลันชะลอฝีเท้าลงยามจ้องมองกลุ่มคนตรงหน้าดวงตาฉายแววจับผิด สองตามันหรี่ลงยามพิจารณาผู้คนตรงหน้าเพื่อหาพิรุธ หลังจากพ้นออกจากตรอกดูเหมือนไปหุนเฟยจะค้นพบบางอย่างมันไม่รีรอรีบเดินแซงไปขวางทางคนผู้หนึ่งเอาไว้ เด็กน้อยเจ้าทำอะไร น้ำเสียงชราดังมาจากผู้ที่ไปหยุนเฟยขวางทางไว้ก่อนจะไออย่างอ่อนแรงสองครากลับเป็นผู้เฒ่าอายุ70 ปี ไปหยุนเฟยพิจารณารูปลักษณ์ของชายตรงหน้าอยู่เนิ่นนาน แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไรเบื้องหน้าก็เห็นเพียงชายชราธรรมดาดวงตาที่ฝ้าฟางเอวที่ค้อมลงและสองมือที่ด้านหลังก็ดูอ่อนแอไร้เรี่ยวแรง ทว่า ดวงตาไปหยุนเฟยทอประกายแวววับไม่หยุดมันไม่เอ่ยปากอันใดมือขวาก็พุ่งไปเบื้องหน้าและคว้าใส่ไหล่ของผู้เฒ่า เด็กน้อยเจ้าทำอะไร ชายชราแตกตื่นอย่างยิ่งที่ร่างถูกผลักถอยหลังดูคล้ายจะสะดุดถอยไปด้านหลังผู้เฒ่าราวกับจะล้มลงกับพื้นได้ทุกเมื่อ ไปหยุนเฟยเพ่งตามองยิ่งกว่าเดิม มันก้าวเท้าออกด้วยท่าเท้าเหยียบคลื่นพุ่งวับหาผู้เฒ่าตรงหน้าภายใต้สายตาแตกตื่นของผู้อื่น ไปหยุนเฟยใช้มือขวาคว้าข้อมือซ้ายของชายชราเอาไว้พร้อมกับยกขึ้นถึงระดับสายตา ที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของผู้เฒ่านั้นกลับไม่เห็นว่า ผู้เฒ่า จะมีรอยเหี่ยวย่นตามวัยตรงกันข้ามนี่กลับเป็นแขนของชายหนุ่มที่เปี่ยมด้วยพลังที่สำคัญก็คือบนนิ้วชี้ของชายหนุ่มมีแหวนสีดำอยู่เป็นแหวนช่องมิติของไปหยุนเฟย ก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้มีปฏิกิริยาใด ไปหยุนเฟยก็นำแหวนช่องมิติของตนกลับคืนมาแล้ว ขณะเพ่งตามองผู้เฒ่าที่กำลังแตกตื่น ไปหยุนเฟยก็กล่าวเสียงเย็นเยียบ พูดมาไฉนต้องขโมยแหวนช่องมิติข้า เจ้าเปลี่ยนโฉมหน้าของเจ้าเช่นนี้ได้อย่างไร บอกความจริงมาแล้วข้า ไปหยุนเฟยไม่ทันได้กล่าวจบแววตาของชายตรงหน้าก็พลันแปรเปลี่ยนจากฝ้าฟางกลายเป็นกระจ่างชัดเปี่ยมพลังยามอีกฝ่ายแค่นเสียงออกมา ไปหยุนเฟยก็รู้สึกฝ่ามือหว่างเปล่าเมื่อข้อมือของอีกฝ่ายพลันหดลงและหลุดรอดจากการยึดจับไปได้ จากนั้นหลังและเอวอีกฝ่ายเหยียดตั้งตรงไม่หลงเหลือเขาความชราอีกเพียงถีบเท้ากับพื้นก็พลันโฉบร่างผ่านไปหยุนเฟยไปยังถนนอีกเส้นทันที ดวงตาไปหยุนเฟยฉายแววผิดคาดอาศัยการบิดพลิกสองเท้าเคลื่อนร่างไล่ตามอีกฝ่ายโดยกระชั้นชิด ชั่วขณะที่ชายผู้นั้นกำลังจะพุ่งเข้าตรอกท่ามกลางผู้คนจู่ๆก็เกิดลมกระโชกผ่านข้างศีรษะมันไปสายลมวูบผ่านไปตรงหน้าก่อนจะปรากฏเงาร่างติดตามมา ไปหยุนเฟยขวางทางเอาไว้อีกครั้งก่อนจะชกหมัดใส่ทรวงอกอีกฝ่ายทันที เมื่อไม่อาจทำอะไรได้อีกชายผู้นั้นจึงได้แต่ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกับเสียงปังมันก็ถูกส่งกลับไปด้านหลัง ไปหยุนเฟยไม่ได้ใช้วิชาระลอกคลื่นไม่เช่นนั้นตนเองก็คงต้องถอยหลังด้วยเช่นกัน เฮ้อ ไฉนข้าจึงโชคร้ายถูกคนน่ารำคาญเช่นเจ้าก่อกวนด้วย ใบหน้าชายผู้นั้นค่อยเปลี่ยนเป็นจริงจังทั้งยังบิดเบี้ยวปั้นยาก หลังจากล่าถอยไปหลายก้าวก็เขม้งไปหุ่นยุนเฟยอย่างละเอียดขณะเดียวกันพลังวิญญาณสีครามก็วงเวียนรอบกาย ยามนี้มันไม่หลงเหลือเค้าความชราอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หรือท่วงท่าเห็นได้ชัดว่าเป็นชายหนุ่มผู้หนึ่ง ภูตวิญญาณระดับต้น ไปหยุนเฟยเลิกคิ้วด้วยความตระหนก ก่อนหน้านี้กลับไม่มีพลังวิญญาณเล็ดรอดออกมาข้าถึงกับคิดว่ามันเป็นคนธรรมดา แต่ยามนี้ถึงกับแสดงพลังวิญญาณในระดับภูตวิญญาณออกมาได้ หรือว่าก่อนหน้านี้มันจะซ่อนพลังเอาไว้ แต่ทว่า มันทำได้อย่างไร เด็กน้อยเจ้าก็ได้ของคืนไปแล้วอย่าได้ทำรังแกคนเกินไปนัก ปล่อยข้าไปแล้วระหว่างเราจะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชั่วขณะที่ไปหยุนเฟยครุ่นคิดชายผู้นั้นก็ฉวยโอกาสเอ่ยปากก่อนน้ำเสียงของมันไม่มีวี่แววแก่ชรา แต่กลับมาใช้น้ำเสียงชายหนุ่มเช่นเดียวกับตอนที่ขโมยแหวนช่องมิติอีกครั้ง ไปหยุนเฟยถอยหลังไปก้าวหนึ่งก่อนจะเหน็บแนมว่า หรือเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด เจ้าขโมยของข้าเจ้ายังกล้าโอหังปานนี้อีก เช่นนั้นเจ้าจะไม่ปล่อยข้าไป ชายผู้นั้นแววตาแข็งกร้าวขึ้นยามแค่นเสียงเย็นชามันก็ชักเท้าเตะใส่ไปหยุนเฟยด้วยความเร็วปานสายลม ถ้าเจ้าอยากสู้เช่นนั้นก็สู้ เอ๊ะ ไฉนคำพูดเหล่านี้ฟังดูช่างคุ้นหูนัก ริมฝีปากไปหยุนเฟยกระตุกวูบมันรอคู่ต่อสู้เคลื่อนเข้ามาใกล้ก่อนจะชักเท้าถอยครึ่งก้าวพร้อมกับยกแขนขวาขึ้น แสงสีแดงกระพริบวูบก่อนที่มือไปหยุนเฟยจะคว้าจับสิ่งนั้นแล้วฟาดไปเบื้องหน้า เป็นก้อนอิฐที่รอปรากฏโฉมมาเนิ่นนานแล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ